วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันที่สหประชาชาติได้กำหนดขึ้นมา ตั้งแต่ปี 1977 ย้อนกลับไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว นะให้เป็นวันที่ประชาคมโลกร่วมรำลึก แล้วก็เป็นปึกแผ่นกับชาวปาเลสไตน์เป็นปึกแผ่นเพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพวกเขา เรียกร้องสิทธิ ในการกลับคืน right of return ของชาวปาเลสไตน์ที่มีอยู่จำนวนเยอะมากหลายล้านคน ที่อยู่ข้างนอกดินแดนปาเลสไตน์ นะเรียกร้องการตั้งรัฐปาเลสไตน์ นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มติที่กำหนดให้วันที่ 29 พฤศจิกายนเป็นวันแห่งการเป็นปึกแผ่นของชาวปาเลสไตน์กับชาวปาเลสไตน์เนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้น อันเนื่องมาจาก วันที่สหประชาชาติ ได้ มีมติ แบ่งดินแดนปาเลสไตน์ดินแดนในประวัติศาสตร์ของชาวปาเลสไตน์ในปี 1947 เนี่ยนะฮะ ให้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเป็นรัฐอิสราเอล ส่วนที่ 2 เป็นรัฐปาเลสไตน์และส่วนที่3เนี่ยเป็น International Zone นั่นก็คือเยรูซาเล็ม นั่นก็คือมติของสหประชาชาติที่ออกมาในปี 1947 นะแต่ว่าเป็นมติที่ เกิดขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะเพราะฉะนั้นในปี 1977 เนี่ยสหประชาชาติก็เลยกำหนดว่าเอาวันนี้ก็แล้วกันวันที่ 29 พฤศจิกายนเพราะว่ามันเป็นการลงประชามติ มีมติของสหประชาชาตินะให้แยกดินแดนส่วนตรงนี้นะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่นะแต่ว่าในมุมมองของสหประชาชาติเนี่ยเขาก็มองว่า ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยมันเป็นประเด็นที่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยใช้แนวทางที่เรียกว่า two state solution นั่นก็คือให้มีรัฐปาเลสไตน์และอิสราเอลเนี่ย ดำรงอยู่เคียงคู่กันนะอันนี้คือในสายตาของประชาคมโลกเอาละ เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยคงจะมองไม่เห็นอนาคตของรัฐปาเลสไตน์ นะเพราะว่าถ้าดูจากแผนที่ขณะนี้เนี่ยความเป็นไปได้มันน้อยมากเกิน นะเพราะว่า ในเวสต์แบงก์เองเนี่ยถ้าดูในแผนที่เราก็จะเห็นได้ว่ามันเต็มไปด้วยจุดจุดจุด จุดตรงนั้นในแผนที่เนี่ยก็คือนิคมชาวยิว ซึ่งกินไปเนื้อที่ในเวสต์แบงก์เนี่ยเกือบ 40% มีประชากรชาวยิวที่เป็น ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในเวสต์แบงก์เนี่ยมากกว่า 700,000 คน นะฮะ ในกาซาเองซึ่งจะ เป็นอนาคตของรัฐปาเลสไตน์ตามสายตาของประชาคมโลกเนี่ย ก็อยู่ในสภาพที่เราเห็นกันในปัจจุบัน วันนี้อิสราเอลกำลังเข้าไป ใช้กาซาเป็นพื้นที่ปิดทางการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือของกาซา นะเพราะฉะนั้นในสภาพอย่างนี้เนี่ยมองไม่เห็นอนาคตรัฐปาเลสไตน์มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันยากมากนะแต่เอาละความพยายามของสหประชาชาติประชาคมโลกก็คือว่ากำหนดให้วันที่ 29 พฤศจิกายน ซึ่งมันเป็น วันที่มติ แบ่งดินแดนตรงนี้เนี่ยออกเป็น 3 ส่วนเนี่ยเป็นวันที่เป็นหมุดหมายสำคัญในการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชาวปาเลสไตน์ก็ไม่ว่าอะไรกันทาง PSC ทาง สภาเครือข่ายช่วยเหลือมนุษยธรรม ทางศูนย์ อิสลาม ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามของมูลนิธิศูนย์กลางอิสลาม ก็พยายามที่จะรวมตัวกันแล้วเคลื่อนไหวใช้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พวกเรามารวมกัน อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันจะผลักดันให้เกิดขึ้นเป็นจริง หรือไม่ในเรื่องเกี่ยวกับรัฐปาเลสไตน์เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง สถานการณ์ ในดินแดนปาเลสไตน์วันนี้เนี่ยมันเกิดวิกฤต โดยเฉพาะยิ่งในกาซาเนี่ยนะฮะมันเป็นวิกฤตมนุษยธรรมร้ายแรงนะผมจำได้ professor เมียไซเมอร์ ซึ่งก็ได้รับการยอมรับเป็น professor อเมริกันเนี่ยนะฮะได้รับการยอมรับอย่างสูง ในแวดวงวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะแกก็พูด ในช่วงที่ผ่านมาไม่นานมากนักในช่วงวิกฤตดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยแกก็ถามตั้งคำถามว่า เหตุก่อนวันที่ 7 ตุลาคมของเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสถานะของอิสราเอลเป็นอย่างไร นะแล้วแกก็ตอบ ด้วยตัวของแกเองว่า สถานะของอิสราเอล คือรัฐที่เรียกว่า apartheid state เป็นรัฐเหยียดผิว นะครับ ทีนี้ professor เมียไซเมอร์แกก็บอกว่า ในการที่จะอิสราเอลจะทำให้ตัวเองหลุดจากภาวะนี้ นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริง นะดูจากรายงานของ Human Rights Watch องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆ ที่มีรายงานออกมาของสหประชาชาติเนี่ยนะรวมถึงองค์กรของอิสราเอลเองเนี่ยออกมาระบุใช้คำเดียวกันก็คืออิสราเอลเนี่ยเป็น apartheid state เป็นรัฐเหยียดผิวนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นรัฐเหยียดผิวเนี่ยก็รอวันที่จะล้มลงเหมือนกับเซาท์แอฟริกา นะครับสิ่งที่อิสราเอลต้องทำขณะนี้ก็คือว่าจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจากความเป็น apartheid state นะ Professor เมียไซเมอร์แกก็บอกว่ามันมีอยู่ 3 วิธีด้วยกันหนึ่งก็คือทำให้ดินแดนตรงนี้อิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยเป็น democratic state เป็นรัฐประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน นะไม่ใช่ Jewish state อย่างในปัจจุบัน นะฮะแต่ว่าเราก็เห็นท่าทีของอิสราเอลในปัจจุบัน และก็สถานการณ์ล่าสุดว่าอิสราเอลไม่มีทางยอม วิธีที่สองเนี่ยก็คือ two state solution และเราก็เห็นท่าทีของนาธันยาฮูว่านาธันยาฮูไม่เอาแน่ two state solution นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือวิธีเดียว นะที่ จะทำให้อิสราเอลออกจากความเป็น apartheid state ก็คือว่า ในเมื่อเงื่อนไขของ apartheid state เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าปาเลสไตน์ยังอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นวิธีการของอิสราเอลก็คือว่าก็เอาคนปาเลสไตน์ออกไปเลย ออกไปจากดินแดนตรงนั้นตัวเองจะได้พ้นจาก ข้อกล่าวหาว่าเป็น apartheid state นะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาจึงเป็นเหตุการณ์เริ่มต้นที่ อำนวยความสะดวกที่ทำให้อิสราเอลมีโอกาสในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดจากความเป็น apartheid state นั่นก็คือการเข่นฆ่าให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างความหวาดกลัว ไม่ส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเข้าไปในดินแดนฉนวนกาซาวิธีการ แล้วทำให้ดินแดนฉนวนกาซาเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ แล้วเราเห็นตลอดช่วง1 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า ภาพนี้ชัดเจนมากเลย สิ่งที่เราเห็นขณะนี้ก็คือ อิสราเอลกำลัง กระทำในสิ่งที่เรียกว่า ethnic cleansing หรือการกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ออกไปจากพื้นที่อย่างน้อยเนี่ยในภาคเหนือของกาซาวันนี้เราเห็นชัดเจนละ แล้วมันสร้างผลกระทบวิกฤตมนุษยธรรมร้ายแรง ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว มันมีเยอะนะฮะใช้เวลา 15 นาทีอาจจะไม่พอ นะเพียงแต่ว่า อยากจะสรุปสั้นๆนะสักประมาณ 10 นาทีอาจจะเหลือเวลาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับท่านอาจารย์ นะ มีอยู่นะครับประมาณ 10 นาทีเนี่ยนะฮะ ก็คือ ในความที่ผมเป็นนักวิชาการด้านตะวันออกกลางนะผมก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่า ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ ตอนหลังเนี่ยมันกลับมา บางคนบอกว่ามันเป็น forward to the past นะคือเหมือนสถานการณ์ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำ แต่ว่าบริบทเนี่ยมันแตกต่างไปนะคือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก่อนเหตุการณ์ปรากฏการณ์อาหรับสปริงเราจะเห็นได้ว่า ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยมันคือประเด็นที่มันเป็น ศูนย์กลางปัญหาการเมืองและความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะ เราเห็นสงคราม ความขัดแย้งความรุนแรงเกิดขึ้นหลายครั้งระหว่างรัฐอาหรับกับอิสราเอล นะฮะมันเป็นศูนย์กลางทางการเมืองของตะวันออกกลาง อย่างชัดเจนมากนะแต่ว่าหลังเหตุการณ์ ปรากฏการณ์อาหรับสปริงเนี่ยผมคิดว่า issue เรื่องของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเล็กไป มันไม่ได้กลายเป็นศูนย์กลางของการเมืองในภูมิภาคตะวันออกกลางต่อไป ศูนย์กลางการเมืองตะวันออกกลางหลังปรากฏการณ์อาหรับสปริงคือเรื่องอะไรครับ sectarian conflict ความขัดแย้งระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านนะเรื่องของไอ ปัญหาประชาธิปไตยอะไรต่างๆ เหล่านี้มันกลายเป็นศูนย์กลางของปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง แต่ว่าหลังเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่เราเห็น นั่นก็คือว่าประเด็นปัญหาปาเลสไตน์มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันกลายเป็น international issue อีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นศูนย์กลางของประเด็นปัญหาการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะเพียงแต่ว่าคำถามก็คือว่าพอมันกลับมาคราวนี้เนี่ยภายใต้บริบทของโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะยิ่งประเด็นปัญหามนุษยธรรม เนี่ยผมคิดว่าประเด็นแรก ที่มันเป็นผลกระทบเนี่ยนะฮะก็คือ แต่ก่อนเนี่ย ผมคิดว่าประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ย มันจำกัดอยู่ในความสนใจแล้วก็การเคลื่อนไหวของโลกมุสลิม และก็มวลชนในภูมิภาคตะวันออกกลาง พอเห็นภาพไหมครับ ก่อนหน้านี้ก่อน ในช่วงยุคสงครามเย็น ผมคิดว่า ยุคของท่านอาจารย์สมชายท่านอาจารย์อดุลคงจะทราบดีโอท่านอาจารย์เคลื่อนไหวท่านอาจารย์นิติฮัสซันนะฮะเคลื่อนไหวเรื่องปาเลสไตน์อย่างหนักเลย แต่ว่า ความสนใจของโลกเนี้มันก็จำกัดอยู่เฉพาะในกลุ่มโลกมุสลิมของเรา แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอบริบทโลกมันเปลี่ยนไปแล้วประเด็นปัญหาปาเลสไตน์มันเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า มันกลายเป็น วาระของโลกแหละ นะฮะเราเห็น ขบวนการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในยุโรป ในมหาวิทยาลัยที่เป็น ชั้นนำของยุโรป ของสหรัฐอเมริกาหลายมหาวิทยาลัยด้วยกัน เราเห็นการเคลื่อนไหวของ ICC ICJ เราเห็นการยอมรับของประชาคมโลก 146 ประเทศยอมรับ การดำรงอยู่ในฐานะความเป็นรัฐของปาเลสไตน์ เราเห็นปรากฏการณ์การประท้วงลุกฮือของประชาชนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม มากกว่าโลกมุสลิมแล้วขณะนี้ ในยุโรปในเอเชียในโลกซีกใต้ นะอันนี้คือปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ นะหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของมนุษยธรรมมันไม่ได้หายไปไหน นะฮะแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะตอบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นและมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะก็คือ มันเกิดช่องว่างระหว่างรัฐ กับประชาชนในกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง ในยุคก่อนสมัยก่อนตอนที่ปาเลสไตน์เป็นศูนย์กลางของปัญหาในตะวันออกกลาง เราจะเห็นได้ว่า ทั้งประชาชนทั้งรัฐเนี่ยมองไปในมุมเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ ปาเลสไตน์เนี่ยมันเป็น unifying factor มันเป็นประเด็นปัญหาที่รวมหัวใจของทั้งรัฐทั้งประชาชน ในตะวันออกกลางหรือในแม้แต่ในโลกมุสลิมเนี่ยเข้าด้วยกัน ต่อสู้ร่วมกัน นะแต่ว่า หลังเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลา ผมเริ่มเห็นว่า แกประหว่างประชาชนกับรัฐเนี่ย ในประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ มันถ่างขึ้นละ มันมีแกป นะฮะ เราเห็นหลายรัฐ อาหรับเนี่ย ในช่วงวิกฤตวันที่ 7 ตุลาเนี่ยนะฮะ ทั้งรัฐที่เป็นอาหรับที่และนอนอาหรับด้วยเนี่ยนะฮะ ในทางอ้อมช่วยเหลือ อิสราเอล ให้อิสราเอลสามารถที่จะดำรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งจ่ายน้ำมันเรื่องของ การช่วยเหลืออิสราเอลในทางอ้อมช่วยสกัดยิง ขีปนาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ แต่ว่ารัฐอาหรับพวกนี้เนี่ย ไม่ออกตัวไม่เปิดเผยนะฮะในขณะที่ประชาชนที่อยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเขาทำการสำรวจล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว 96% ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐอาหรับจะไปสร้างความสัมพันธ์กับอิสราเอลถ้าหากว่าประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ยังไม่ได้รับการแก้ไข 92% ในซาอุดิอาระเบียประชาชนคนซาอุดิอาระเบีย ต่อต้านสงครามในดินแดนฉนวนกาซาและต่อต้านอิสราเอล 92% นะ การสำรวจล่าสุด นะฮะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับ แนวทางของรัฐกับประชาชน คนในโลกอาหรับในตะวันออกกลาง คือมันมีแกประหว่างกันพูดง่ายๆก็คือ มันมีแกประหว่างรัฐกับประชาชน ซึ่งมันจะเป็นปัญหามากๆนะอันที่3เนี่ยถ้าอาจารย์คัมภีร์บอกว่าหมดเวลาแล้วนะฮะ แต่ว่าสรุปสั้นๆก็คือว่า อันที่3ก็คือว่าวันนี้เนี่ยอิสราเอลกำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า non state actor ในลักษณะที่เป็นกลุ่มติดอาวุธ ในอดีตเนี่ยอิสราเอล ต่อสู้กับรัฐอาหรับ เป็น conventional war สงครามระหว่างรัฐกับรัฐ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่แล้ว แล้วสิ่งที่ผมอยากจะสรุปก็คือว่า อิสราเอลไม่เคย ชนะ กลุ่มที่เป็น non state actor เลย นะฮะ แล้วประการสุดท้าย นะฮะ คือวันนี้เราเห็นชัดเจนนะฮะ ว่า มนุษยธรรมเนี่ยมันยังดำรงอยู่ เพียงแต่ว่าคนที่ เชิดชูเรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของมนุษยธรรม ผมหมายถึงฝรั่งตะวันตก ที่ก่อนหน้านี้พยายามที่จะฉายภาพให้โลกเห็นว่า พวกเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ ค่านิยมพวกนี้เนี่ยเขาเป็นคนเขียนขึ้นมา แต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นหลังจากเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลา สงครามเข่นฆ่าประชาชนคนปาเลสไตน์ผมคิดว่า สิ่งที่เราเห็นขณะนี้ก็คือว่าไอ้คนที่พยายามที่บอกว่าตัวเองคือผู้นำของหลักการสิทธิมนุษยชน คือผู้ที่ทำลายหลักการนี้เอง นะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของมนุษยธรรมอย่างที่สสกนวีมันไม่ได้หายไปไหนครับ นะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือว่า มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกเองที่เป็นคนทำลายหลักการนี้ และพวกเราจะเป็นคนที่เชิดชูหลักการนี้แทนครับ ในฐานะเป็นประธานฝ่ายวิชาการของสภาเครือข่าย ช่วยเหลือมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับ วันนี้ผมเองก็เป็นตัวแทนของ ท่านอาจารย์หมออาริฟีนไทยประธานด้วยนะครับที่จะกล่าวปิด แต่ว่าผมจะไม่กล่าวปิดละ ผมเห็นท่านอาจารย์ชาพีมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็คงจะมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับท่านอาจารย์ชาพีเพียงแต่จะ บอกกับพวกเรานะครับว่า สภาเครือข่าย สำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ย ท่านอาจารย์หมออาริฟีนเนี่ยพูดมาตลอดว่าเราเกิดขึ้นมาจาก สถานการณ์วิกฤตสงครามในดินแดนฉนวนกาซา แล้วก็ปัญหาปาเลสไตน์ หลายปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น สภาเครือข่ายก็จะให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆกับประเด็นวิกฤตมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ แล้วนับจากนั้นเป็นต้นมาสภาเครือข่ายก็เคลื่อนไหวมาตลอดจัดงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานนักบะในช่วงเดือนพฤษภาและก็งาน International Day of Solidarity with Palestinian People วันที่ 29 พฤศจิกายน เราร่วมกับ PSC ทุกปีจัดงานนี้ แล้วก็ในหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะมีหนังสือเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องปาเลสไตน์ออกมาทุกปี อันนี้คือ commitment นะนอกจาก งานวิชาการงานสัมมนาในมหาวิทยาลัยนอกมหาวิทยาลัย เราจัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อนะฮะว่าถ้าอาจารย์หมออาริฟีนในฐานะที่เป็นประธานสภาเครือข่ายเนี่ยคงจะให้ความจริงจังกับเรื่องของการ ส่งเสียงเพื่อความยุติธรรมกับชาวปาเลสให้กับชาวปาเลสไตน์ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาร่วมงานนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายเรื่องนะฮะที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังเพียงแต่ว่าเวลาเรามาเวทีนี้เนี่ยก็จะมีเวลาสักประมาณ15นาที ฮะผมไปบรรยายกับทหารมาตลอดนะต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาเขาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางแล้วก็ปาเลสไตน์เขาให้เวลาผม3 ชั่วโมง อธิบาย เรื่องต่างๆพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ในโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้กลับมาพูดคุยเรื่องนี้กันอีก นะครับ